สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
นี่โครงหลังคาของอะไร
นี่เดี๋ยวพามาฟังเสียงกันนะครับ
เป็นตัวนี้นะครับแต่เป็นของวัดเรา
วันนี้ก็ อยู่ที่ สุพรรณครับ อยู่อู่ช่างปุ้ยสุพรรณ
มันไม่ค่อยขึ้นราคาแล้วนี่เป็นของไทยไงไม่รู้ ทองที่ใส่ได้
เดี๋ยวรอช่างมา สตาร์ทให้ฟังคันนี้
เนาะ
นี่มิชลินของแท้ครับ ฮะ
ไปซื้อใส่
อันนี้มันญี่ปุ่นบ่ใช่ไหม
ผมดำ
แท้
มันจะออกขาวไม่ขาวเนาะ เสียงนี่สวัสดีครับเสียงนี่
หนาปึก แข็งจัด
คนไลน์มันก็สวย มันก็สวนกันไม่ใช่เหมือนของ
เหมือนของผมแหละเดนโซ่
นี่กรอบนี่จริงจริงซอมันซอเนาะ อยากกินคอเยอะรอนะ
งานเทศอ่ะ
เออยี่มันยี่นางซอมันซอข้างนอกนางซอนี่ต่อ
นี่ ได้มาสั่งหมูเจ้าแก้มือวะ แก้มืออะทะเล4,000อ่ะ คู่ละ4,000ก็เป็นของเท
4,000 โอ้ อ๋อ
นั่งที่อ่านซื้อมาเท่าไหร่ครับเห็นได้อ่านโพสอยู่
4,000
ห้องไหนสเบิร์กป่ะครับ นั่นแหละที่เดียวกัน
สั่งสปอร์ตไลท์ก็คู่ 4,000ไว้ใส่เทเลอร์
ไม่จบผล
<laughs> ดวงสีเหลืองนั่นน่ะ
4,000
ไม่เป็นมาไปด้วย
ใส่
4,000
ข้างไปด้วย
ใส่ค่าละ300มันตรงพันไงครับ
แต่มีแต่ซอสอะไรนั่น
มันจะดีด้วย
ถ้าของไทยมันจะดำๆไปเลยเนาะ
นานๆไปมาอบเรื่อง
อันนี้ของนอกครับ เบิกใหม่ญี่ปุ่น
คู่ละ4,000
สุดจัด เดี๋ยวพามาชม คันนี้ก่อนครับคร่าวๆ โรโบคอป นี่แหละจะมาเอาคันนี้กลับสุรินทร์ครับ ไปขึ้นกระบะ
ก็มีเจอ
ยนต์ช่วงครับ
ซื้อรถแต่ไม่เคยเจอรถ
ไม่เคยเจอ
จนรถเป็นอย่างนี้ถึงเพิ่งมาเจอใช่ไหม
นั่นแหละ
อะไรวะ ซื้อรถไม่เคยเห็นรถเพิ่งมาเห็นตอนเสร็จแล้วนี่
ดูบังฝุ่นครับ
แล้วให้ช่างใส่
เดี๋ยวมาชมข้างหน้าครับ ระบบไฟ1 2 3 4 5 5ชั้นแล้วก็เป็นวอนะครับชั้นบนสุดจะเป็นวอ สีเหลือบ
ระเบิด ไอ้วันนั้นจุด จะเริ่มระเบิดอีก
พากันวิ่งกัน บอกอย่าไปเล่นเด้อ
เอาอ่านญี่ปุ่นให้ฟังเลยดีกว่า ไม่ควรเล่นในขณะที่ ผู้คนเยอะอาจจะทำให้มี
ใช่ใช่เลย
สะเก็ดและประกายไฟ
นี่
เอานี่ภาษาญี่ปุ่นอ่ะเขาเขียน
โปรดจุดในที่โล่งกลางแจ้ง <laughs> หัวยับอุ้ยเดี๋ยวดูนี่ก่อน เฮ้ยรถเสียคลิปกันมีไหม
จุดดู
จุดได้แล้วมันมีชนวนแล้ว
เอาลองดูเอา
เฮ้ยเจอจ้ะ
เอาจุดดู
ลองมือเอา
เราอยู่ด้วยกันไง
เฮ้ยใจเย็น
ฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวดูรถกันต่อครับเดี๋ยวเราก็มาแปลภาษาญี่ปุ่นกัน
ขึ้นแล้วครับ
หลังเต่าแน่นๆเลยครับ
ครับผม
จบแล้ว
ที่แบตหมด
พี่จะเก็บเอาไว้ทำไม ไปสดตามทาง
เดี๋ยวขับไป
รอช่างใส่บังฝุ่นหลังเก๋งอยู่ครับเดี๋ยวจะ พาดูภายใน
สวยงามครับ
เปิด
ไม่รู้เหมือนกันแต่จริงๆที่จ้างส่งให้อะมันรับหมู่บ้านอะไรเลย
เฮ้ยอันนี้เขาให้สีใหม่สีน้ำตาลเลยดิ
พ่นสีใหม่เลยครับ คือของคือเดกาแต่ว่าเอาไปใส่เดกาก็ได้วะ
เดี๋ยวเลยว่ะ เฮ้ย
เร็วเป็นคนโบกทางซ้าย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 ขวาขวาขวา
อ๋ออันนี้เขาถอดออกใส่วิกไฟแทน
อ๋อนี่ พวกระบบไฟ
โอ้อันนั้นระเบิดเล็กจานอันนี้จะไม่ระเบิดใหญ่กว่าผม
อู้หุ้มภายในอย่างสวยเลยครับ
ว่ะ
อันนี้ก็เฮ็ดสีเลยเนาะ เห็นเนาะ
สีเออนี่สี
เฮ้ยหุ้ม
ไม่ได้หุ้ม
หุ้มหุ้มหุ้ม
เออหุ้มนี่ว่ะหุ้มหนังนี่ว่ะ
เทียงสร้างไหนไหนนี่เฮ็ดกับมือ
ช่างหัวมันหมดทาง
<laughs> สร้างหัวมันเถอะ
สวยจริงๆครับ อันนี้เขาเปิดแนวไหนวะ
กดสั่นละ
มันคือบอก
เอ
เฮ้ย
อ
นี่ใบอนุญาตครับ เชื้อไขหรือเพื่อซ่อมเนี่ยครับ
โอ้โหภายใน
ตู้แล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวมา VIP เดี๋ยวมาดูเสียเรียกอะไร
ยันคอนกรีตแบบนี้ไหม คอนกรีตอ่ะ ไม่ใช่คอนกรีตทำแบบนี้ไหม
ก็คลิกกับเหมือนขับลายแบบนี้เลย
ลายคล้ายๆแบบนี้
ใช่ครับแต่ไม่ได้เย็บถึงขนาดนี้มันคนละราคา
มันละยิง
ไม่ว่า
สวยไหมพี่ สวยไหม จัดเลย
น้ำมุดดิน
ฮะ
มุดดินดูตามเลย
มองนี่สีชมพูแล้ว
เนาะ
มองนี่สีเขียวอ่ะ
นี่ต้องไป ขนวัสดุก่อสร้างอย่างเดียว <laughs> วิ่งวันละ3 เที่ยว4เที่ยว
ตามอะไร
นั่นแหละ
มันสูงสูงมันระบบ
สูงเนาะ
บ้านเรา
แถวบ้านเราไม่มี ยังไม่เยอะยังไม่เกลื่อน ไปทางไหนกลับไม่ถูก สวยครับสีเหลือบ นี่ดูขามิชลิน ยังเนียนเลย
อะไรกันครับเนี่ย
ช่างปุ้ยสุพรรณครับ นี่ระบบไฟ
เฮ้ยไอชิปล้อนั้น อันเดียวกันก็ตอนเดียวกันนี่เลยบ่หรือว่าแยกกัน
เอียง
ถ่ายนั้นแล้วไปต่างหากบ่
บ่แล้ว ใส่
รวบเลย
ร่วมกันเลยครับ
ถอยมาเหยียบบักแดงซะล่ะสวมเขาขาดิ
จังหวะอยู่
ข้างบนมีวอกี่ตัววะเนี่ย
1 2 3 4 5 9
เฉพาะ
วอ
วอนี่ก็
วอเกานอกใช่ไหมพี่เลิฟ วอเกานอกบ่ วอเกานอกครับ ไม่ใช่วอไทยนะครับ
วอเก่านอกนี่หลายหมื่นแล้วนั่น9 ตัวเนี่ย
เบอร์อะไรดิเบอร์6บ่ ตีไป
โอ้สวยมาก
นะ
ดูดิ
เบอร์6ตีไปก็น่าจะตัวละประมาณ โอ้เกือบหมื่นเหมือนกันครับ ดูครับระบบ ว่าหมดเท่าไหร่อ่ะคันนี้จบเท่าไหร่ครับประมาณล้านกว่านั่นแหละ เหลือบังฝุ่นข้างหลังหัวเก๋งอีกหนึ่งข้างครับช่างกำลัง จัดการให้อยู่ นี่ราวไฟครับ ใคร สนใจก็เข้ามาดูได้ครับโอ้โห หนาเนอะ ไม่มีหักเลยอ่ะ
ใช่พรุ่งนี้ไม่หักแน่นอน
สุดจัดครับ
เปิดไฟตรงกลางก็ได้ครับ นี่ทีแรกมันเป็นไอ้นี่ครับไอ้แทนตี้อะล้อเล็กข้างล่างเป็นล้อเท่านี้
ใช่แต่ก่อนเห็นอยู่
ใช่แต่กลับมาเป็นสภาพนี้เลย แล้วเขาเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยน
อย่าไปหาเล่นรถเขา
เอ้ามันเป็น10 ล้อแท่นเตี้ยเหรอตัวก่อนเนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้ที่คือเหมือน
ถ้างั้นก็เท่ากับ
เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปเลยครับสวัสดีครับ